สวัสดีครับ ค้นหาตัวเองว่าถนัดอะไร ก็จะแนะนำถึงแบบทดสอบการค้นหาตัวเอง ทางออนไลน์อันหนึ่ง เป็นของดร.วิริยะ ฤาชัยพานิช ท่านเป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ EduZone เป็นเว็บไซต์การศึกษาที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดในประเทศไทย ท่านจบจากอเมริกา แล้วก็สร้างเว็บไซต์แบบทดสอบการค้นหาตัวเองนะครับ เราไปที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ว่าแบบทดสอบค้นหาตัวเอง มันก็จะขึ้นมาครับ ก็จะมีให้เลือกเป็นแบบม.ต้น ม.ปลาย สำหรับใครที่อยู่ระดับม.ต้นก็เลือกม.ต้น ว่าเราถนัดอะไร ใครอยู่ม.ปลายก็กดไปที่ม.ปลาย มีอีกเป็นแบบทั่วไป หรือแบบสำหรับบุคคลทั่วไป แล้วก็อาชีพที่ใช่ เป็นการทดสอบว่าเราชอบอาชีพอะไร แล้วก็อาชีพในอนาคต ทดสอบว่าในอนาคตนี้เราควรจะทำอาชีพอะไร ก็มีแบบให้เลือก ก็ลองเลือกดูนะครับ จริงๆก็มีอีกหลายๆอย่างแบบทดสอบ การที่ทดสอบตัวเองว่าเราถนัดอะไร นอกจากแบบทดสอบแล้ว อันที่จริงการลงมือทำ การลงมือปฏิบัติ ได้ลงสนามจริง การได้ทำงานจริงๆ การด้วยได้ช่วยคนนั้นคนนี้ทำกิจกรรม เราจะรู้มากขึ้นว่าเราถนัดหรือไม่ถนัดอะไร เช่นช่วยงานล้างรถที่บ้าน หรือใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่มีธุรกิจ ก็ทดลองช่วยธุรกิจช่วยงานของคุณคุณพ่อคุณแม่ดูว่าเราชอบมันหรือเปล่า หรืองานที่ไปช่วยกิจกรรมของโรงเรียน เป็นกรรมการ เป็นผู้จัดรายการกีฬาต่างๆ มันจะช่วยเสริมให้เราได้ตัดสินว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไร แบบทดสอบค้นหาตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งอย่าง อีกเครื่องมือหนึ่งที่จะทดสอบว่าเราชอบอะไร ก็ลองทำดูนะครับ ถ้าเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไร มันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนในสิ่งที่เราไม่ชอบ มีความรู้ในโลกนี้มีเยอะแยะเลยครับ เราจะได้มีความสุข ได้เรียนในสิ่งที่เราชอบเท่านั้น สิ่งที่เราไม่ชอบก็ไม่ต้องไปเรียนมัน เหมือนน้าไก่ ที่ รู้สึกว่าตัวเองจะชอบเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ ก็มารู้เอาตอนที่อยู่มหาลัยปีสองไปแล้ว แต่ตอนนั้น ก็เรียนคณะทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าเกษตร ซึ่งตอนเอ็น เราก็ไม่รู้ เรารู้ว่าเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูได้ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าต้องไปเรียนพื้นฐาน วิชา อินทรีย์เคมี วิชาชีวเคมี ซึ่งเป็นวิชาที่ เราไม่ชอบเลย ต้องท่องจำ ท่องแล้วท่องอีก ไม่รู้เรียนไปทำไมสุดท้าย วันนี้ก็ไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นความเสียเวลาในการที่ไปเรียนสิ่งที่เราไม่ชอบ นะครับ ก็เป็นไอเดียให้ พวกเราได้ ค้นหาตัวเอง ก่อนที่จะ ทำอะไรน่าจะดีกว่า เราจะได้รู้ทิศทางว่าจะไปทางไหน วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ กินได้นอนหลับ นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม สวัสดีครับ